สุขภาพดีกับหมอปรียาภา จิตวิทยาแห่งความสำเร็จและมีรายได้ดีมั่นคง สวัสดีค่ะ สิ่งที่หมอจะแนะนำไปนี้คือ 3 สิ่งที่ห้ามพูดเด็ดขาด ถ้าคุณเผลอหลุดปากไปทุกอย่างที่สร้างมาอาจพังทลายลงในพริบตา คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนบางคนถึงสามารถสร้างความมั่งคั่ง สร้างความสำเร็จขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและเงียบเชียบมากๆ พวกเขาเหมือนกับเรือดำน้ำที่เคลื่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ ไร้เสียงไร้ร่องรอยไร้การเคลื่อนไหวในสายตาคนอื่น แต่ทรงพลังแล้วจู่ๆวันหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จนน่าตกใจ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งกลับต้องเป่าประกาศทุกย่างก้าวที่ตัวเองทำ ต้องบอกเล่าทุกแผนการที่ตัวเองคิด แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เคยเป็นไปอย่างที่หวังเลยสักครั้ง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้หมอจะไม่ได้มาพูดกันแค่เรื่องผิวเผินนะคะ แต่หมอจะเจาะลึกลงไปในแก่นของจิตวิทยาความสำเร็จ ไปสู่สิ่งที่หมอเรียกว่ากฎทองของคนรวยเงียบ ซึ่งมันคือ 3 สิ่งสำคัญที่คุณต้องปิดปากให้สนิท ห้ามบอกใครเด็ดขาด โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างตัวคนเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บความลับนะคะ แต่มันคือสารและเสียงของการใช้พลังงานการรักษาโฟกัส และการสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะคาดเดา ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่กฎข้อแรกกันเลยนะคะ กฎข้อที่1 อย่าเพิ่งประกาศเป้าหมายหรือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณให้ใครรู้ค่ะ คนฟังไม่คิดหรอกค่ะ หมอรู้ว่าความคิดนี้มันอาจจะสวนทางกับคำแนะนำในการพัฒนาตัวเองที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดชีวิตใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าจงประกาศเป้าหมายของคุณให้โลกรู้ มันจะสร้างแรงกดดันให้คุณต้องทำให้สำเร็จ คำแนะนำนี้มันก็มีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่มันเป็นความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียว แต่อีกครึ่งที่เหลือที่ไม่มีใครบอกคุณนั่นแหละค่ะ คือกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายอย่างยิ่ง ที่อาจจะทำลายความฝันของคุณลงได้ง่ายๆเลยทีเดียว ในทางจิตวิทยาเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า commitment bias หรืออคติจากการผูกมัดค่ะ แต่ถ้าให้หมออธิบายในภาษาที่เข้าใจง่ายกว่านั้น มันคือกับดักความพึงพอใจล่วงหน้าค่ะ ลองนึกภาพตามหมอนะคะ สมมุติว่าทุกคนตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆว่า ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ 20 กิโลกรัมภายในปีนี้ หรือฉันจะสร้างธุรกิจให้มีรายได้เดือนละล้านให้ได้ แล้วคุณก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ประกาศให้เพื่อนๆครอบครัวหรือใครก็ตามได้รับรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันที คำชื่นชมเพื่อนๆจะเข้ามา คอมเมนต์ว่าสุดยอดไปเลยเพื่อนเป็นกำลังใจให้นะ เธอทำได้อยู่แล้ว คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหมคะ คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่ในหนังฟอร์มยักษ์ที่กำลังจะออกเดินทางผจญภัย คุณได้รับความยอมรับได้รับการยืนยันตัวตนว่า คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายยิ่งใหญ่ แล้วความรู้สึกดีๆเหล่านี้นี่แหละค่ะ คือยาพิษเพิ่มน้ำตาล เพราะในทางประสาทวิทยา พืชสมองของเราได้รับคำชื่นชม ได้รับการยอมรับจากสังคมในเรื่องเป้าหมายที่เราตั้งไว้ สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขอย่างโดปามีนออกมา มันจะสร้างสภาวะที่เรียกว่า Social Reality ขึ้นมาในหัวของคุณค่ะ พูดง่ายๆก็คือสมองของคุณนะจะถูกหลอกให้รู้สึกว่าคุณได้เข้าใกล้ความสำเร็จนั้นไปแล้วส่วนหนึ่ง ทั้งๆที่มีความเป็นจริงคุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไร เป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่น้อย พลังงานและแรงผลักดันที่คุณควรจะเก็บไว้ใช้เพื่อการลงมือทำอย่างหนักหน่วงนั้น มันได้ถูกใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งกับการเสพความพึงพอใจล่วงหน้าจากคำชม และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ เมื่อคุณประกาศเป้าหมายออกไปแล้ว โฟกัสของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ จากเดิมที่ต้องโฟกัส 100% ไปที่กระบวนการหรือการลงมือทำ มันจะถูกแบ่งไปที่การรักษาภาพลักษณ์แทน คุณจะเริ่มกังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไงนะ ถ้าเราทำไม่สำเร็จเราจะต้องโพสต์อัปเดตความคืบหน้าให้คนอื่นเห็นนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา ขี้โม้ พลังงานที่ควรจะถูกใช้ไปกับการสร้างสรรค์ กลับต้องสูญเสียไปกับการจัดการความคาดหวังของคนอื่นนี่คือเหตุ คนที่ว่าทำไมหลายคนที่ประกาศเป้าหมายอย่างยิ่งใหญ่ถึงได้ล้มเลิกไปกลางทาง เพราะพวกเขาหมดแรงไปกับการแสดงไม่ใช่การสร้างคนรวยเงียบ หรือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง พวกเขาเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ดีค่ะ พวกเขารู้ว่าพลังงานคือทรัพยากรที่มีค่าและมีจำกัด พิสูจน์พวกเขาจะไม่ยอมเสียมันไปกับการป่าวประกาศที่ไร้สาระเด็ดขาด แต่จะเก็บนำเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ในใจแทน มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์แล้วทุ่มเททั้งหมดนั้นไปที่การลงมือทำอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่ต้องการคำชมจากใครค่ะ เพราะรางวัลที่พวกเขาต้องการจริงๆก็คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ลองเปลี่ยนจากการบอกลูกว่าคุณจะทำอะไร มาเป็นการลงมือทำสิ่งนั้นอย่างเงียบๆค่ะ เก็บพลังงานทั้งหมดของคุณไว้ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จของคุณเป็นฝ่ายส่งเสียงร้องตะโกนแทนคุณเองนั่นแหละค่ะ นั่นคือหนทางของผู้ชนะที่แท้จริง เอาล่ะค่ะ นั่นคือกฎข้อแรก ทีนี้เรามาดูกฎข้อที่2กันต่อเลยนะคะ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องและสำคัญไม่แพ้กันเลย กฎข้อที่2คืออย่าป่าวประกาศความคืบหน้าหรือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในทุกอย่างก้าว ถ้ากฎข้อแรกคือการห้ามพูดถึงจุดหมายปลายทาง กฎข้อที่2ก็คือห้ามโอ้อวดระยะทางที่เดินมาแล้วค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าอ้าว ก็เราทำสำเร็จไปขั้นหนึ่ง และทำไมจะฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆบ้าง ไม่ได้ละ มันช่วยสร้างกำลังใจไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วค่ะ การให้รางวัลตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่การป่าวประกาศให้ทั้งโลกรู้ในทุกๆความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนั้น เป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ แล้วมันอันตรายกว่าที่คุณคิดมากๆ นักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เคยพูดถึงแนวคิดที่ทรงพลังอันหนึ่งนั่นก็คือ พลังของดอกเบี้ยทบต้นหรือ the power of compounding คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันใช้ได้แค่เรื่องเงินเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว หลักการนี้มันครอบคลุมทุกมิติของการสร้างตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมความรู้ การสร้างทักษะ การสร้างเครือข่าย หรือการสร้างความไว้วางใจ ทุกอย่างล้วนทำงานภายใต้กฎแห่งการทบต้นทั้งสิ้น คนรวยเงียบคือปรมาจารย์ด้านการใช้พลังทบต้นนี้ค่ะ พวกเขาไม่ได้มองหาความสำเร็จที่หวือหวาในช่วงค่ำคืน แต่พวกเขาสะสมชัยชนะเล็กๆในแต่ละวันอย่างเงียบๆ แล้วปล่อยให้มันค่อยๆทบต้นทบต้นและทบต้นไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งผลลัพธ์ที่เคยดูเล็กน้อยในตอนแรก มันได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มหาศาลชนิดที่ว่า คนภายนอกมองเข้ามาแล้วต้องตกตะลึง และเรียกมันว่าความสำเร็จชั่วข้ามคืน ทั้งๆที่มันคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างเงียบๆมานับพันนับหมื่นชั่วโมงต่างหากล่ะคะ แล้วการต่อประกาศความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมันไปขัดขวางพลังทบต้นนี้ได้อย่างไร มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาอยู่ 2-3 ข้อค่ะทุกคน ข้อแรกเลยคือ มันดึงดูดสายตาที่ไม่จำเป็นเข้ามาหาคุณเร็วเกิน ไปในโลกนี้ไม่ได้มีแต่คนที่หวังดีกับเรานะคะ ยังมีทั้งความอิจฉาริษยา คำวิจารณ์ในแง่ลบ หรือแม้แต่การพยายามที่จะสกัดดาวรุ่ง เมื่อคุณยังเป็นแค่ต้นกล้าที่ข้างนอกรากของคุณยังไม่แข็งแรงพอ การเปิดเผยตัวเองให้เจอกับพายุลมแรงตั้งแต่แรกๆ มันคือความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อย การทำงานอยู่หลังฉากอย่างเงียบๆ คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สร้างรากฐานที่แข็งแรงและลึกพอที่ทนทานต่อทุกสภาพอากาศได้ในอนาคตค่ะ ข้อที่ 2 มันทำให้คุณติดกับการได้รับคำชมเรื่องนี้คล้ายกับกฎข้อแรกเลยค่ะ เมื่อคุณโพสต์ว่าชัยโยวันนี้ ปิดยอดขายเล็กๆได้1ดิว หรือวันนี้อ่านหนังสือจบไป1บท และมีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์ชื่นชมสมองของคุณจะได้รับโดปามีนเป็นรางวัล และคุณก็จะเริ่มโหยหามันโฟกัสของคุณจะค่อยๆเวรออกจากการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ไปที่การทำงานเพื่อที่จะได้มีเรื่องไปโพสต์อวด คุณจะกลายเป็นทาสของความพอใจระยะสั้นและหลงลืมเป้าหมายระยะยาวที่แท้จริงไปในที่สุดค่ะ และที่สำคัญมากๆคือ มันทำลายสมาธิและโมเมนตัมของคุณค่ะ การสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือ การสร้างธุรกิจ หรือการฝึกฝนทักษะ มันต้องอาศัยสภาวะที่เรียกว่า diverse หรือการทำงานอย่างจดจ่อในระดับลึกค่ะ สภาวะนี้มันเปราะบางมากๆ การที่คุณต้องหยุดทำงานทุกๆชั่วโมงเพื่อถ่ายรูปอัปเดตลงโซเชียล มันก็เหมือนกับการที่คุณกำลังวิ่งมาราธอนอยู่ดีๆ แล้วก็ต้องหยุดทุกๆ100 เมตรเพื่อเซลฟี่อะค่ะ คุณไม่ทันได้ทำความเร็วหรือรักษาจังหวะการวิ่งที่ดีได้เลย โมเมนตัมของคุณจะขาดสะบั้นและพลังของต้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น คนรวยเงียบจะทำตรงกันข้ามคำมะ พวกเขาจะจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าสะสมความคืบหน้าไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกับการหยอดกระปุกทุกวัน พวกเขาไม่สนใจว่าใครจะเห็นหรือไม่ เพราะพวกเขารู้ว่ายอดเงินในกระปุกนั้นมันเพิ่มขึ้นทุกวัน และเมื่อถึงวันที่เหมาะสมวันที่พวกเขาตัดสินใจทุบกระปุกไปนั้น โลกทั้งใบจะต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างในที่คุณเปิดออกมา การทำงานอย่างเงียบๆและต่อเนื่องมันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลที่สุดในระยะยาว และนั้นก็นำเรามาสู่กฎของข้อสุดท้าย ซึ่งอาจเป็นข้อที่ทรงพลังและมีชั้นเชิงที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 อย่าเปิดเผยแนวคิดหรือไพ่เด็ดของคุณเร็วเกินไป ถ้ากฎ 2 ข้อแรกคือเรื่องของการจัดการพลังงานภายในของตัวคุณเอง กฎข้อที่ 3 นี้ จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ภายนอกในการรับมือกับโลกค่ะ มันคือศิลปะของการเก็บนำไพ่ตายของคุณไว้ จนกว่าจะถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นบุรุษในตำนานอย่างสตีฟ จ็อบส์ล่ะค่ะ คุณจำวันที่เขาเปิดตัว iPhone รุ่นแรกในปี 2007 ได้ไหมคะ วันนั้นโลกทั้งใบเปลี่ยนไปตลอดกาลก่อนหน้านั้น ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงโทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มกด ที่มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ที่เป็นได้ทั้งเครื่องเล่นดนตรี อุปกรณ์ท่องอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์ในเครื่องเดียวกัน มันคือการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงค่ะ คำถามคือมันทำให้สร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลขนาดนั้นได้อย่างไร คำตอบง่ายๆเลยค่ะ เพราะไม่มีใครรู้มาก่อน สตีฟ จ็อบส์และทีมงานของเขาเก็บโปรเจกต์นี้เป็นความลับสุดยอดมาหลายปี พวกเขาทำงานอยู่เบื้องหลังภายใต้ปรัชญาคิดต่างหรือถึง difference พวกเขาไม่ได้ออกมาบอกใบ้ ไม่ได้ออกมายังเชิงตลาดว่า เอ๊ะ พวกเรากำลังจะทำโทรศัพท์แบบนี้นะ พวกคุณว่าดีไหม ไม่เลยค่ะ พวกเขาซุ่มพัฒนามันจนสมบูรณ์แบบในความคิดของเขา แล้วเปิดตัวออกมาในจังหวะที่โลกยังไม่ทันได้ตั้งตัว ครู่เดียว และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ ลองจินตนาการกลับกันสิคะ ถ้าในปี 2005 สตีฟเจาะเกินปากกว้างแล้วไปให้สัมภาษณ์ว่าอีก 2 ปีข้างหน้า Apple จะเปิดตัวโทรศัพท์ไร้ปุ่มนะ จะเกิดอะไรขึ้นคะ 1 คือคู่แข่งอย่าง Nokia Microsoft หรือ Factory ก็จะหัวเราะเยาะในตอนแรก แต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มระดมทีม เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันออกมาแข่งขัน 2 คือความว้าวหรือองค์ประกอบของความประหลาดใจ ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลังที่สุดก็จะหายไปจนหมดสิ้นและ 3 Apple จะสูญเสียความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนแผนพร้อม เมื่อประกาศออกไปแล้ว มันก็เหมือนกันถูกมันตัวเองอย่างที่ว่าไว้ในกฎข้อแรก นั่นแหละค่ะ การเปิดเผยภายในหรือแนวคิดปฏิวัติของคุณเร็วเกินไป มันไม่ได้มีข้อเสียแค่เรื่องของการถูกหลอกเลียนแบบเท่านั้นนะคะ แต่มันยังมีข้อเสียในเชิงกลยุทธ์อีกหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือ คุณจะสูญเสียความได้เปรียบจากการเป็นคนแรก หรือ first mover advantage ไป คนที่ทำก่อนมักจะได้เปรียบเสมอ แต่ถ้าคุณบอกแผนของคุณให้คนอื่นรู้ก่อน คุณก็เท่ากับโยนความได้เปรียบนั้นทิ้งไปฟรีๆค่ะ อย่างที่สอง คุณจะพลาดโอกาสในการปรับปรุงและพัฒนาอย่างอิสระ ไอเดียที่ดีที่สุดมักจะไม่ได้มาจากเวอร์ชั่นแรก แต่มันมาจากการทดลองการล้มเหลวและการปรับแก้เป็นร้อยเป็นพันครั้ง อยู่เบื้องหลังการทำงานอย่างที่ลับ ทำให้คุณมีอิสระที่จะล้มเหลวได้ และเรียนรู้ได้โดยไม่ต้องเสียหน้าหรือถูกกดดันจากสายตาของคนอื่น และอย่างที่ 3 คุณจะสูญเสียอำนาจต่อรองไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นรู้ว่าภายในมือคุณคืออะไร พวกเขาก็จะรู้วิธีรับมือกับคุณ แต่ถ้าป้ายของคุณยังคงเป็นปริศนา คุณจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจการค้าหุ้นส่วน หรือการแข่งขันในตลาดคนรวยเงียบ เข้าใจถึงคุณค่าของการรอคอยและจังหวะเวลาเป็นอย่างดี พวกเขาไม่ใช่คนที่ใจร้อนอยากจะแสดงให้ใครเห็นว่าตัวเองฉลาดแค่ไหน แต่พวกเขาเป็นเหมือนนักล่าที่อดทนที่ซุ่มรออยู่ในเงามืด สังเกตการวิเคราะห์และรอคอยจังหวะที่เหยื่อที่สุดแล้ว จึงเข้าจู่โจมด้วยความเร็ว และพลังทั้งหมดที่มีเพื่อให้การลงมือเพียงครั้งเดียวนั้น สร้างผลกระทบที่รุนแรงและยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เห็นไหมคะว่าทั้ง3ข้อนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บความลับ แต่มันคือปรัชญาที่ลึกซึ้งของการใช้ชีวิตและสร้างตัวเลยทีเดียว มันคือการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด การสร้างคุณค่าที่แท้จริงจากภายในอย่างมั่นคง และการสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่โดยจังหวะเวลาที่ถูกต้องที่สุด กฎข้อแรกยังเป่าประกาศเป้าหมายคือ การปกป้องพลังขับด้านใน กฎข้อที่ 2 อย่าโอ้อ้างความคืบหน้าคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงด้วยพลังทบต้น และกฎข้อที่ 3 จะเปิดให้เห็นเร็วเกินไป การใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้นเพื่อสร้างผลกระทบสูงสุด เมื่อคุณทำทั้ง 3 ข้อนี้มารวมกัน คุณจะเป็นคนที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง คุณจะเป็นคนที่คนอื่นคาดเดาไม่ได้ คุณจะหยุดเสียเวลาไปกับการสร้างภาพแล้วหันมาทุ่มเทเวลาทั้งหมด ให้กับการสร้างผลงานความร่ำรวยที่แท้จริง ความสำเร็จที่ยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ที่การกล่าวประกาศให้โลกรู้ดังๆหรอกค่ะ มันอยู่ที่การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งอย่างเรียบๆ และปล่อยให้ผลงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยตัวของมันเอง เมื่อคุณหยุดพูดแล้วเริ่มลงมือทำอย่างจริงจัง สักวันหนึ่ง โลกจะตกตะลึงกับสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาอย่างเงียบๆแน่นอนค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ในชีวิตของคุณตอนนี้ มีอะไรที่คุณกำลังเป่าประกาศโดยไม่จำเป็นอยู่บ้างหรือเปล่า มีเป้าหมายอะไรที่คุณบอกใครต่อใครไปทั่ว แต่กลับยังไม่ได้เริ่มลงมือทำมันอย่างจริงจังสักที อาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังคะ ที่จะเปลี่ยนจากการพูดให้มากความ ไปสู่การลงมือทำให้มากพอ แล้วเริ่มต้นสร้างความร่ำรวย สร้างความสำเร็จอย่างเงียบๆ ตามแบบฉบับของคนร่ำรวยเงียบอย่างแท้จริง และสุดท้ายหากคุณชอบคลิปเรื่องราวแนวคิดแบบนี้ และรู้สึกว่ามันเปิดมุมมองใหม่ๆ และพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การก้าวข้ามการโอ้อวดของคุณ เพื่อสร้างความร่ำรวยเงียบๆ รวมทั้งกลยุทธ์ศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง PMK ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้งแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิต ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สนับสนุนโดยบริษัท PMK กำเนิดสิงห์จำกัด บรรยายโดยหมอปรียาภา สวัสดีค่ะ